6 งูแบล็กแมมบา Black Mamba งูแบล็กแมมบายังได้ถูกจัดให้เป็นงูที่อันตรายและเป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ด้วยความเป็นงูที่หากินบนพื้นเป็นหลักคล่องแคล่วว่องไว อีกทั้งยังเป็นงูที่ไม่กลัวมนุษย์ มีอุปนิสัยดุร้ายก้าวร้าวเมื่อปะทะกับมนุษย์ซึ่งน่าจะไม่หลบหนีเหมือนงูชนิดอื่นๆ โดยคำว่า แมมบา นั้นหมายถึง โลงศพ เนื่องจากมีส่วนหัวและดูคล้ายโลงศพของชาวตะวันตก ซึ่งชื่อนี้มีนัยถึง ความตายที่มาเยือน พิษของงูแบล็กแมมบานั้นถือว่าร้ายแรงมาก ถูกจัดให้เป็นงูที่มีพิษอันตรายมากที่สุดติด1 ใน 10 อันดับของโลก ก่อนหน้าที่จะมีการพัฒนาเซรุ่มแก้พิษนั้น ผู้ที่โดนกัดจะถึงแก่ความตายทั้งหมด โดยการกัดครั้งหนึ่งจะปล่อยพิษออกมาประมาณ 100-250 มิลลิกรัม มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง ผู้ที่ถูกกัดจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในเวลาเพียง 20 นาที แต่โดยเฉลี่ยคือ 2-4 ชั่วโมงจากความล่าช้าของการรักษา งูแบล็กแมมบาสามารถที่จะฉกกัดได้อย่างว่องไว และสามารถขู่แผ่แม่เบี้ยและชูหัวได้เหมือนกับงูเห่าหรืองูจงอาง ซึ่งอยู่ร่วมวงกันแม้จะไม่ใหญ่เท่าแต่ก็สามารถฉกและชูหัวได้สูงถึง 2 เมตรเลยทีเดียว